ตัวตึง "แมนฯ ซิตี้หมดเวลาฉลอง 3 แชมป์แบบสุดเหวี่ยงแล้วหลังโดนทีมชาติอังกฤษแจ้งกำหนดรายงานตัว เดลีเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแจ็ค กรีลิชพร้อมด้วยนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษรวมทั้งหมด 5 คนถึงคราวต้องหยุดฉลองการคว้า 3 แชมป์แบบสุดเหวี่ยงแล้วหลังจากสิงโตคำรามแจ้งกำหนดให้กลับไปรายงานตัวเข้าแคมป์ที่เซนต์จอร์จพาร์คในช่วงเย็นวันนี้ ทั้งนี้แจ็ค กรีลิชตกเป็นกระแสไวรัลบนโลกโซเชียลหลังจากดื่มฉลองอย่างสุดเหวี่ยงนับตั้งแต่จบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2022-23 รอบชิงชนะเลิศซึ่ง "แมนฯ ซิตี้เอาชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้เรือใบสีฟ้าคว้า 3 แชมป์มาครองอย่างยิ่งใหญ่หลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและ FA คัพมาก่อนหน้านี้ ด้านแจ็ค กรีลิชยอมรับว่าเขาฉลองหนักจนแทบไม่ได้นอนเลยนับตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จนกระทั่ง "แมนฯ ซิตี้กลับมาร่วมขบวนแห่ฉลองแชมป์รอบเมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังกลายเป็นทีมที่ 2 ของอังกฤษที่ได้ 3 แชมป์ใน 1 ฤดูกาลต่อจากแมนยูเมื่อปี 1999 อย่างไรก็ตามแจ็ค กรีลิชรวมถึงจอห์น สโตน ฟิล โฟเดน ไคล์ วอลเกอร์ และคัลวิน ฟิลลิป 5 นักเตะ "แมนฯ ซิตี้ต้องไปรายงานตัวกับทีมชาติอังกฤษในวันนี้แล้วหลังจากเลยกำหนดเดิมที่วางไว้ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากติดงานฉลองแชมป์กับแฟนบอลรอบเมืองแมนเชสเตอร์ สำหรับทีมชาติอังกฤษมีคิวลงเตะฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C นัดที่ 3 และ 4 ไปเยือนมอลตาวันที่ 16 มิถุนายนต่อด้วยกลับมาเล่นในบ้านพบมาซิโดเนียเหนือวันที่ 19 มิถุนายนนี้